LuckLockLove นะครับ รักล้นสะพานนะครับ Luck ก็คือ good luck นะครับ โชคดี ล็อกคือล็อก love นะครับ ล็อก love ล็อกความรักไว้นะครับ บนสะพาน คอนเซปต์นะครับ LuckLockLove Luck ก็คือ good luck นะครับ ก็จะมีนะครับ เอากุญแจนะครับ มาล็อกนะครับ ล็อกความรักหรือเปล่านะครับ LuckLockLove คอนเซปต์ของงานครับ
สวัสดีครับ มามากเลยใช่ไหม ผมอาจจะซ้อมๆหน่อยนะ ได้ไหมได้ไหมเรามาได้
เราต้องหากุญแจมาเองไหม น่าจะหากุญแจมาเองนะครับ คอนเซปต์ LuckLockLove
ขออนุญาต check sound นะครับ
ใครคู่รักคนไหนนะครับ ต้องการจะ <laughs> ล็อกความรักไว้นะครับ เอากุญแจมาผูกนะครับ <laughs> น่าจะเป็นคอนเซปต์ของงาน ของกินนะครับ ตอนแรกมาก็คือ โอ้โห เดินมาเหนื่อยนะครับ ยังมาไม่ถึงด้านบนสุด ก็คิดอยู่ว่าจะมีอะไรกินไหมเนี่ย จะมีน้ำดื่มไหม พอขึ้นมาถึงตรงสะพานตรงกลางแล้วนะครับ ของกินเยอะมากนะครับ เป็นรถ truck นะครับ food truck นะครับ อยู่เต็มเลยนะครับ อยู่เต็มเลย มาเที่ยวไม่ต้องห่วงนะครับ ของกินเพียบเลยนะครับ อันนี้ก็ไก่ทอดราชาหาดใหญ่ คนซื้อเยอะมากเลย น่าจะอร่อยนะครับ น่าจะอร่อย หมูทะ เรากำลังจะเดินกลับลงไปแล้วนะครับ แต่ก็หิว กินอะไรอีกไหมเนี่ย โอ้โห อันนี้นะครับ แมลงทอด
ทอดใหม่ทอดกรอบเลยครับพี่ ใกล้หมดแล้วจ้า แวะได้นะจ๊ะ
ใกล้หมดแล้วนะครับ อร่อยเลย
ออกมาไม่เยอะพี่
โอ้ ทอดใหม่ๆครับ เขาทอดใหม่ๆนะ
30 ครับ
ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะครับ มาแล้วนะครับ งานกินยืนกินลูกชิ้นที่บุรีรัมย์ครับ ดังมาก มาถึงที่นี่เลยนะครับ คนยังเยอะอยู่